เกาะไม้ท่อนเดี๋ยวเราจะพาไปเวียนทางด้านหน้าจะเห็นชายหาดนะผมถ้าโชคดีนี่ผมบอกไว้ก่อนนะผมไม่การันตีนะถ้าโชคดีเจอปลาโลมาแต่ถ้าไม่โชคดีอ่าถ้าถ้าเกิดว่าไปแล้วไม่เจอก็เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปเกาะราชาเลยเพราะที่นี่ signature คืออ่า ปลาโลมาแต่ผมไม่การันตีเพราะว่ามันอยู่ที่อารมณ์ของเขาบางทีเขาก็ขึ้นมาบางทีเขาก็ไม่ขึ้นมานะครับผมอ่าเดี๋ยวเวียนเกาะให้ครับผมแล้วก็สามสิบนาทีถึงเกาะราชา
ทุกคนตอนนี้เราถึงที่เกาะราชาแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นเรือของเราดูน้ำน้ำฝั่งด้านนี้คนก็จะมาแบบมาเล่นน้ำกันน้ำใสมากอยู่ตรงบริเวณสะพานนะครับนู่นฝั่งด้านนู้นอันนี้คือฝั่งที่เราจะไปรับประทานอาหารเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินไปชมบรรยากาศฝั่งด้านนี้ก่อนอุ้ยน้ำใสมาก ใสใสแบบ เห็นข้างล่างเลยอะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเล่นเอ่อเราจะอยู่ที่นี่ประมาณสี่สิบนาทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปรับประทานข้าวกันอยู่ฝั่งด้านนี้
ตามคนนี้เลยนะครับผมสองคนนี้ตามคนนี้เลย
โอ้ สุดยอดมากน้ำใสมาก ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันดีกว่าว่าเราจะไปเล่นน้ำกันที่ไหนนะครับ โอ้ตรงนี้คือ น้ำใสมากเดี๋ยวเราให้ดู บรรยากาศใกล้ๆโอ้เนี่ยมีปลาตรงนี้ด้วย น้ำตรงนี้ใสมาก แต่มันก็จะมีหินอยู่ด้านล่างนะครับเนี่ย บรรยากาศเดี๋ยวก็ เดินดูตรงนี้ก็จะมีแบบน่าจะเป็นโรงแรมเป็นอะไรแบบนี้นะ เราจะ อยู่นี่ประมาณ สี่สิบนาทีนะแบบเดินเล่นเดี๋ยวไปดูฝั่งด้านนู้นก่อนไหม ว่าเขามีอะไร โอ้ยน้ำใสมาก อืม เดี๋ยวข้ามฝั่งด้านนี้ บรรยากาศดีมากเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบ ผู้คนที่มา เล่นน้ำกันนะครับ ด้านในอ๋อด้านในเขาจะมีแบบเป็น ร้าน คาเฟ่คาเฟ่อะไรอยู่ด้านนู้นก็มีนะครับ นะ เดี๋ยวดูไปดู ว่ามีอะไรอ๋ออันนี้จะเป็นแบบว่า ร้านอาหาร ด้านนู้น ประมาณนี้เดี๋ยว เราต้องหาที่ร่มๆเพื่อที่จะ เอ่อนั่งพักแล้วก็ไปไปเล่นน้ำฝั่งด้านนู้นดีกว่านะ เนี่ยฝั่งด้านนู้น น้ำใสเออฝั่งด้านนี้ก็ใสนะ <laughs> เลือกไม่ถูก แต่ว่าเขา น่าจะไปขึ้นตรงนู้นด้วยอ่ะสวย ไปไปเดินดูกัน ดูดิ น้ำใสมาก ตัวนี้คือเกาะราชานะครับ น้ำใสจัด ตรงนี้ใส ตอนตอนนี้คือเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีเรือเข้าออกตลอดเวลานะเดี๋ยวเราจะต้องไปเล่นเนี่ยเล่นข้างในตรงนี้เพราะตรงนี้เขาจะกั้นไว้ให้สำหรับเล่นน้ำโดยตรงนะครับ โอ้โหแดดแบบ แดดแรงมากเลย แต่น้ำก็สวยมาก ไปไปเดินดูกัน อืม ดูตรงนั้นน้ำใสมาก ไป เดินดูดีกว่า เดี๋ยวต้องหา ที่เล่นน้ำ จะเอาของไปวางไว้ตรงไหนดีทุกคน เนี่ยเนี่ยเออเดี๋ยวเอาของไปวางไว้ตรงแถวๆนู้นนะแล้วก็เล่นน้ำตรงบริเวณนี้ได้นะครับ ชิลมาก อู้ แต่ว่า ชายหาดหินเยอะเหมือนกันเนาะ ชายหาดคือแบบ มันมันไม่ได้เป็นทรายละเอียดละเอียดอะไรแบบ หาดไม่ได้ สวยมากครับแต่ว่าน้ำใสมาก ดูดิ น้ำแบบ สีฟ้าจ๋ามาก อ๋อ เขาว่าต้องขึ้นไปตรงนู้นด้วยนะ ก่อนเล่น เราขึ้นไปดูบรรยากาศฝั่งด้านนู้นก่อนไหม นู่น เรือตรงนู้น อู้ ใสมาก ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันดีกว่านะครับนู่นด้านบนรู้สึกว่า ต้อง ไปดู บรรยากาศด้านบนด้วย ลองไปดูร้านอาหารที่เราจะรับประทานข้าวเที่ยงกันก่อนนะว่ามี มีอะไรให้เรารับประทานบ้าง โอ้ ป่าเขาลำเนาไพร โอ้หินเยอะมาก อันนี้เป็น ทาง ร้านอาหาร โอ้ยสวยมากเลยทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดชมวิวนะครับ นี่คือเป็น จุดชมวิวสูงสุดนี่ ขึ้นมาด้านบนแล้วก็เลี้ยวซ้าย พี่เขาบอก อืม อ๋อมันจะมีเป็นแบบ จุดชมวิวอยู่ด้านนี้ด้วย นี่ไงโอ้โหสวยมาก บิน มี ชิงช้าอะไรแบบนี้โอ้โหสวยมาก นี่ ใครมาต้องมาจุดนี้นะถ้าไม่ได้มาจุดนี้ เหมือนกับว่ามาไม่ถึง <laughs> โอ้ ดูดิ น้ำ สีฟ้ามาก นู่น ไปถึงนู้น ดูนี่ เรือ บรรยากาศดีมาก เนี่ยถ้ามา เกาะราชาก็ต้องมาตรงนี้นะครับ สวยมากเลยอะน้ำใสมาก เดี๋ยวเราก็จะ ถ่ายรูปตรงนี้สักครู่หนึ่ง แล้วก็ค่อยไปเล่นน้ำตรงนู้นกันนะครับ นี่นะครับทุกคนเล่นน้ำแล้วก็ รับประทานข้าวบริเวณด้านนู้นนะครับเป็นรีสอร์ทที่เรามารับประทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆแล้วเขานัดกันประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับรอที่บริเวณ ทางขึ้นเรือด้านนู้นหูทรายแบบว่านิ่มเนี่ย เดินไปแบบจม จมหมดเลยจมเท้าจมไปในทรายดูน้ำสวยมาก ตรงฝั่งด้านนู้นจะเป็นจุดชมวิวนะครับ โอ้โห เปียกเปียก เออ น้ำใสจริงๆอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู มีปลาด้วย น้ำใสมาก นะครับ ตัวนี้ก็คือยังอยู่ที่เกาะราชาอยู่ครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปสถานที่ถัดไปกันต่อนะครับ อันนี้ บรรยากาศก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอเรือมารับที่ตรง ข้างหน้านี้อุ้ยปลาเยอะมาก ไปตอนนี้ เรือมารับแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือกันด้านหน้า เพื่อที่จะไปเกาะถัดไปกันนะครับตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงครึ่งดูทุกคนน้ำใสมาก โอ้ย น้ำใสดี ไปแล้วนะเกาะราชาไปแล้วนะ เดินทางกลับ ไป เกาะถัดไปกัน โอเคเดี๋ยวเจอกันที่เกาะถัดไปนะครับ ออกจากเกาะราชาประมาณยี่สิบนาทีนะครับก็จะมาถึงเกาะเฮนะครับด้านหน้าของเรานี่คือเกาะเฮ เฮ เดี๋ยวเราจะมาพักที่นี่ พักผ่อนแล้วก็นั่งจนถึงประมาณสี่โมงเย็นนะครับเพื่อที่จะ กลับ ออกจากเกาะเฮสี่โมงเย็น อุ้ยนี่เขามีแบบ พายเรือคายัคแบบนี้น้ำใสมาก อันนี้ก็เล่นน้ำได้เหมือนกันนะครับ ดูฝั่งด้านนี้ฝั่งด้านนี้ก็น้ำใส จะไปดูกันดีกว่าว่าบนเกาะเฮมีอะไร ดูอันนี้มันเดินยากนิดนึงอ่ะ ตอนนี้เราถึงเกาะเฮแล้วนะครับด้านนี้ก็จะเป็นแบบว่าคาเฟ่นะเขาจะมีคาเฟ่ให้ ทุกคนมา นั่งดื่มต่างๆได้นะครับมีหลากหลายเลยนะน้ำปงน้ำปั่นอะไรแบบนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้ก็มีชิงช้าแบบนี้ด้วยเนี่ยมีที่นั่ง เป็นซุ้มรังนกอย่างนี้ก็มี ดูดิ เนี่ยอ๋อเขามีแบบรังนกตรงนี้ไงเนี่ยเขามีรังนกใหญ่เขามีนกใหญ่เขาก็เลยมีรังนกเล็กๆให้เรานั่งนะครับ อยู่ด้านนู้นก็จะมีแบบเนี่ยพาราเซลลิงนะครับแล้วก็เล่นน้ำอยู่ด้านหน้าได้นะครับเราสามารถเล่นน้ำหรือว่าจุดหลักตรงนี้ก็จะมีแบบพาราเซลลิงมีแบบเล่นน้ำแล้วก็จะมีพายเรือคายัคใสอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับเราสามารถที่จะนั่งพักผ่อนอยู่นี่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับทุกคนเดี๋ยวปะไปดูกันว่าจะทำอะไรกันดี โอ้ได้ ไปเดี๋ยวพาไปเดินดูฝั่งนี้ถ้าเรานั่งที่เก้าอี้ชายหาดนี้คู่ละสองร้อยห้าสิบนะครับ ด้านในด้านในนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ประมาณนี้นะ ไปไปเดินดูฝั่งด้านนี้ว่าเขามีอะไรอีกอันนี้คือเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่า เก้าอี้ชายหาดต่างๆให้เรามานี่ไงพายเรือคายัคใส ชั่วโมงน่าจะชั่วโมงประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับชั่วโมงละสามร้อยประมาณนี้แหละ เนี่ย พายเรือก็คือพายเรืออยู่ในโซนนี้แหละ ถ่ายรูปอะไรแบบนี้นะครับ เต็มเลย คือ หนึ่งลำก็คือสามารถที่จะพายได้สองคนนะครับ อืม นู่นไปฝั่งนู้นเล่นน้ำได้ นี่เลยนะครับทุกคนเราได้น้ำมะพร้าวมาแล้วครับอยู่ที่แก้วละหนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้คือเป็นบรรยากาศของ ท่าเรือนะครับแล้วก็เดี๋ยวดื่มน้ำมะพร้าวกันนะครับหลังจากนั้นก็คือเดี๋ยวนั่งพักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะเขาก็จะให้ขึ้นเรืออยู่บริเวณด้านนี้นะครับหลังจากนั้นก็พอขึ้นเรือประมาณสี่โมงเย็นเราก็จะกลับไปจากท่าเรือของเกาะเฮนะครับกลับไปที่ภูเก็ตอีกทีนึงนะครับโอเคเดี๋ยวนั่งพักผ่อนด้านนู้นก็จะมีคนเล่นน้ำเห็นไหมด้านนู้นเขาก็จะมีแบบนั่งพักผ่อนเป็นทริปเป็นกลุ่มของเรานะครับอันนี้คือเป็นบาร์นะครับ เนี่ยบาร์อยู่ฝั่งด้านนี้แล้วก็เอ่อเนี่ยด้านนู้นเขาก็จะมีกิจกรรมทางน้ำเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปนั่งดื่ม น้ำปั่นก่อนนะครับ ทุกคนตอนนี้เขาเรียกขึ้นเรือแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามครึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราจะ ขึ้นเรือฝั่งด้านนี้กัน นี่เลย ก็จะมีเป็นแบบเอ่อในกลุ่ม โอ้ฝั่งด้านนู้นเขาจะมีการเล่นกีฬาทางน้ำกันอยู่นะครับ นี่อันนั้นคือจะเป็นรอบละห้าร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวไปขึ้นเรือฝั่งด้านนี้กันเพื่อที่จะเดินทางกลับไปท่าเรือของเราเหมือนเดิมนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศฝั่งด้านนี้ คนแบบเริ่มมาเล่นน้ำกัน มีสองฝั่งนะครับอันนี้ หนึ่งอันแล้วก็ท่าเรือนี้อีกหนึ่งอันนู่นอีกหนึ่งอันนู้นมีสามอ่ะ มีสามแห่ง เนี่ย บรรยากาศนะครับ ไป เดี๋ยวไปขึ้นเรือ เดินทางกลับ ไปฝั่งภูเก็ตกันนะครับ มา เดินทางกันดีกว่า ตอนนี้เรามาถึงฝั่งภูเก็ตแล้วนะครับเรียบร้อย ก็ จะ เอ่อประมาณสี่โมงเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะ เดินทางกลับไป โรงแรมของเรา